ต้องขอบอกนะครับว่าเมื่อวานนี้เราเล่น Twitter นะครับแล้วก็ไปเจอภาพผู้ชายคนนี้แหละครับสงสัยมากครับทำไมคนใน Twitter เนี่ย
อืม
พี่ตั๊กถึงฮือฮามากขนาดนี้
เออฮือฮามากเลยนะคะ
คือตอนแรกก็มองว่าหล่อดีเท่ไหมล่ะ
อ่ะดูสิ
หล่อไหมคุณธัญญา
หล่อหล่อเลยแหละ
หน้าตาดีเลยค่ะ
มดดำ หน้า
หล่อมาก
อ๋ออยากรู้อยากรู้
เออ ตอนแรกก็มองว่าหล่อนะครับตามมาสะดุดตรงคำบรรยายที่ว่า
อืม
เขาคือผู้ชายข้ามเพศ
เหมือนสตรีข้ามเพศอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง
ทำไมเขาเรียกข้ามเพศ
ก็คือเกิดมาเป็นผู้หญิงแต่
ข้ามเพศก็คือไม่ใช่
เลยใช้ข้ามไปเลย
แปลงทุกอย่างแล้วแล้วก็ข้ามมาเป็นผู้ชายขอต้อนรับคุณจิมมี่กฤษฐิพัฒน์ครับ
เออข้ามไปเลย
มาแล้วฮะ
มาแล้วโอ้
นี่
ว้าว
อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์ครับเชิญครับคุณจิมมี่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
ฮะ
เฮ้ย
หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม
มันไม่ได้สำคัญว่าหล่อมันสำคัญว่าผู้ชาย
เท่ไหม
เดี๋ยวนะขอขอฟังเสียงนิดนึงได้ไหมคะ
ครับสวัสดีครับ
เอ้ย
โอ้ย
ว้าย
กระเดือกก็มี
เอ้ยต้องอยากรู้ผู้หญิง
จริงอ๋อจริง
ปกติ
อยากรู้
ปกติอย่างกระเทยแปลงเพศเนี่ยจะจะมีกระเดือกนึกออกป่ะคือกระเดือก
เออ
ครับ
แต่นี่กระเดือกก็มี
เออ
กระเดือกนี่มีอยู่แล้วหรือว่าไปทำมาคะ
ครับ ก็ตอนที่เสียงแตกก็มันก็มีกระเดือกเลยครับ
เอ้ยนี่มันเสียงผู้ชายเดี๋ยวเดี๋ยวอยากรู้เอ้าคุณจิมมี่คุณจิมมี่ทำอะไรมาบ้างไหนบอกคุณผู้ชมหน่อย
อ่ะคุณ
ก็
แปลง
มีการครับแปลงเราแล้วก็ใช้ฮอร์โมนด้วยครับ
แปลงข้างล่าง แล้วแปลงตรงไหนอีกอะ
ก็ เอาออกแล้วก็เอาเข้า
หน้าอกเหรอเอาออกไงเอออยากรู้เขาออกไงอะหน้าอกเนี่ย
อืม
เขาออกไง
คือก็คือการผ่าหน้าอกเนี่ยมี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 หลายแบบครับคือจะมีทั้งผ่าจากใต้ราวนมกับตรงปานนมอะครับ
ค่ะ แล้วแล้วคุณคุณจิมมี่ทำไงคะ
ก็ตรงปานครับเพราะฉะนั้น
ตัดออกไปเลยแบบผู้หญิงเป็นมะเร็งแล้วตัดนม
ใช่ครับผม
คว้านออกไปเลยอ่ะ
คุณคุณจิมมี่มองกล้องกลางหน่อยดีกว่าคุณ
เฮ้ย
อ่าครับ
คุณผู้ชมอยากเห็นหน้าแบบเต็มๆนะครับนี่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 
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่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 
นี่มันผู้ชายแท้ๆเลยเสียงก็ใช่
คือเดี๋ยวก่อนนะ
เออ
อวัยวะทุกทุกส่วนเนี่ย
เออ
ครับ
อวัยวะทุกส่วนเนี่ย
เออ
มันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ใช้ได้จริงครับ
อยากพี่ก็อยาก
ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงครับ
พี่ไม่กล้าตอบตรงๆ
ฮะ พี่ตั๊กจ๋าหนูขอที่พี่แป๊บหนึ่งก่อน
เดี๋ยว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 
ฮะ
อยากอยากเห็นใช่ไหม
เอาระวังระวังระวัง
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแล้วแล้วอย่างภาษาอังกฤษรู้จักคำว่า erection ไหม
ครับผม
มัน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 ทำได้ยังไง
คือมันก็จะมีแบบว่าเหมือนที่เราทราบกันดีในตอนนี้ว่าวิอ่าวิวัฒนาวิวัฒนาการทางการแพทย์คือยังต้องแบบใช้กฎอยู่ครับแต่คือ
เอารีโมท
มันก็
เฮ้ย
รีโมท
ครับผมก็คือเป็นกฎนิด
เอารีโมทนะ
ใช้ใช้ปุ่มกดเหรอ
นึง
ลดนะ
ครับครับไม่ไม่ใช่กฎแบบรีโมทนะครับ
แล้วมันแล้ว
แล้วมันกดยังไงอะคะ
แล้วมันกดยังไงผมโทษที
กดตอนไหนอะ
มันจะมีปุ่มกดหรือว่าอะไร
เอ่อเขาจะฝังเอาไว้อะครับแล้วก็คือเหมือน
หรอ
อ๋อ
จะเป็นปั๊มความดันเข้าไป
แล้วมัน หยุดมันจะสำเร็จความใคร่ไหมคะ
สำเร็จครับเพราะว่าเขามีการต่อเส้นประสาทให้ด้วยครับ
อ๋อเขาต่อเส้นประสาท
โอ้ ย
หลายคนมีคนบอกว่าเหมือนมีคนบอกว่าหน้าเหมือนโตโน่
บางฮะก็
เหมือน
เออมีคนบอกว่าไม่น่าเหมือนโตโน่เออเออ
เออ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 
มันจะ
เฮ้ย
มันจะ มันจะมีความรู้สึกไอ้ตรงนั้นด้วย
ครับ
ว่ารู้สึกสำเร็จ
ครับผม
ไม่ใช่แบบว่า
มันครบมดดำเขาก็ตอบแล้วไงว่าครบทุกอย่าง
เออนี่โอ้โห เจาะลึกค่ะอยาก
เออ
เออ
รู้มากรู้ลึก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ครบทุกอย่าง
มาก
ทำในเมืองไทยป่ะฮะ
ในเมืองไทยครับ
โอ้เดี๋ยวนี้หมอไทยเก่งนะวิวัฒนาการก้าวหน้ามากเลย
อืม วิวัฒนาการล้ำเลิศมากนะคะ แล้วแล้วอย่างนี้อยากทราบว่าเริ่มรู้สึกอยากจะเป็นผู้ชายตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะคะ
อืม
คือจริงๆผมไม่ผมไม่เคยรู้สึกว่าอยากเป็นผู้ชายนะคือตั้งแต่เด็กมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ชายมาตลอดเลย
อ๋อเหรอ
อุ้ยแต่
ครับผม
อุ้ย
อ๋อเห
หมาย
คือ
รอ
ถึงว่าเกิดมาเล่นของเล่นผู้ชาย
ก็คือเด็กเด็กผู้ชายคือคุณแม่ก็เคยซื้อแบบตุ๊กตาผู้หญิงที่ผมยาวๆอะไรมาให้ผมจัดตัดผมเรียบเลย
อ๋อไม่
เหรอ
อ๋อ
ครับผม
ชอบ
นี่เป็นรูป
แล้วก็ชอบ
นี่นี่ภาพ before after เปรียบเทียบ
before and after
โอ้ตายละ
เดี๋ยวก่อนได้ข่าวว่าเรียนที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยใช่ไหม
ครับผม
อ๋อเรียนวัฒนาด้วย
อ๋อ
แม่ผมต้องเคยสอนแน่เลยตอนเด็กๆเพราะแม่เป็นครูที่วัฒนา
อ๋อเรียนวัฒนา
ครูวัฒนา
ครับ
อ่
อ๋อ
อืม
าเรียนอยู่กี่ปีฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ตั้งแต่อนุบาลสามเลยถึงมัธยมหกเลยครับ
ถึง
แล้วแล้วตอน
อันตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับโทษที
เอ่อปีนี้สามสิบแล้วครับ
โอ้ยังดูเด็กนะ
อ๋อเออ
อืม
แล้วหมายความว่าแต่ก็ต้องนุ่งกระโปรงใช่ไหมตอนเรียนอ่ะแล้วมีความรู้สึกอยากนุ่งไหมหรือไม่ชอบเลย
ใช่ครับ ไม่ชอบเลยครับ
โอ้ ยเขาเป็นผู้ชายนี่ไงดูรูปสิ
เนี่ยไว้
เออ
โอ้
น่ารักเนาะ
โอ้ยหน้าหวานมาก
เอ
เออ
อ่ะ
ถาม
อ
เออเออไม่ชอบนั่นน่ะ
จริงๆการปกติการเป็นผู้ชายเนี่ยมันยากไหม
อืมผมว่า
ในแง่ไหน
สำหรับคุณจิมมี่
ไม่ครับผมแค่เป็นตัวเองครับ
สอนบ้างสิ
อุ้ย
<laughs>
เออเออแต่เขาดูเป็นเขาดูเป็นผู้ผู้ชายมากเลยนะ
เออ
เฮ้ย
เออ
แล้วอย่างนี้ตอนทานฮอร์โมนนะคะมันมีผลแบบต่ออารมณ์ไหมเหมือนแบบเหมือนผู้หญิงวัยทองอ่ะเขาก็จะมีอารมณ์แปรปรวนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า
แล้วอย่างคุณไปทานฮอร์โมนที่ทำให้เป็นเพศชายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม คือของผมนี่จะไม่ได้เป็นแบบทานนะครับจะเป็นการฉีดฮอร์โมนครับผม
ฉีด
ใช้ฉีดฮอร์โมน
ทีนี้เมื่อเมื่อได้ฮอร์โมนเพศชายเข้าไปเหมือนเรารู้สึกเหมือนเรากลับไปเป็นเด็กอายุสิบห้าที่เพิ่งแตกหนุ่มอะครับ
เกิดอะไรขึ้น จริงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะอ่าเรื่องอารมณ์เงี้ยเหมือนเด็กเลยครับ
อืมอืม อืมอืม
โอ้
โอ้
ก็ต้องมีการควบคุมอารมณ์แต่ด้วยความที่ว่าโอเคเรามาเริ่มตอนที่มันโตแล้วเราก็เลยรู้จักที่จะควบคุมอารมณ์ไม่ให้ไงครับ
กี่ปีละ กี่ปีแล้วที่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 ทำสับทุกอย่าง
ก็ผม take ฮอร์โมนมาห้าปีแล้วครับแต่เรื่อง
ผ่านมากี่ปีแล้วฮะ
ประมาณ
อืม
สองสามปีแล้วครับ
สองสามปี
สองสาม
สองสาม
ต้อง
ปี
ปี
ผ่าทั้งหมดกี่ครั้งอะกว่ามันจะสมบูรณ์
ไม่ไม่นับข้างบนเอาข้างล่างอย่างเดียวก็สี่ครั้งครับ
ฮะฮะฮะ
โอ้
สี่
ฮะ
เจ็บ
ครั้ง
มันต้องมีหลายขั้นตอนเหรอใช่
ต้องทนเจ็บนะ
ใช่ครับ
ฮะ
ไหมขั้นตอนแรกคือ
ก็ต้องเป็นการเอามดลูกกับรังไข่ออกก่อน
สอง
แล้วก็อ่ามันจะมีการฝังเอ่อเขาเรียกแกนอะไรเงี้ย
โอ้
ครับ
ครับครับผมเข้าไป
โอเค
สาม
แล้วก็เอ่อเป็นเรื่องอ่าเดี๋ยวนะเรื่องเย็บช่องคลอดมันจะอยู่อันแรก
อ่า
ครับผมสามก็ปลูกถ่ายเส้นประสาทนะครับแล้วก็พอ
ครับ
โอ้โห
อันสุดท้ายก็คือการที่เอาอวัยวะเพศกับแกนมา
ค่ะ
อืม
โอ้
ครับผม
แล้วแล้วราคาแพงไหมคะ
ก็ถ้าเกิดไปบ่อยๆแบบว่ามีความผิดพลาดในการผ่าตัดเกิดขึ้นก็ประมาณ
อือฮึ
เหยียบล้าน
ครึ่งล้านได้อะครับ
ไม่
ว้าว
นี่หมดไปเท่าไหร่ละ
ก็ครึ่งล้านก็ก็ครึ่งล้านก็ไม่ไม่ไม่ถือว่าเยอะเพราะว่า
ก็ครึ่งล้านละ
ครับ
เขาทำเยอะมากเลย
ใช่ข้างล่างก็สี่ข้างบนกี่ครั้ง
อืม
ข้างบนข้างบนครั้งเดียวครับ
ข้างบนครั้งเดียวก็รวมเป็นห้า
สาวๆฝากสาวๆฝากถามนิดนึงว่าว่าตอนนี้เป็นโสดป่ะครับ
อย่างนี้
โสดครับ
อ่า
โสดโอ้
อืม
ไม่มีแฟน
โอ้โอ้โอ้
มีคนชมว่าหล่อเยอะมาก
จริงๆตอนครอบครัวรู้ว่าลูกสาวอยากเป็นลูกชาย
หล่อ เออ
ครับ
อืม
เขาเขาเขาตกอกตกใจไหม
เอ่อเขาก็จริงๆแล้วเขาก็เหมือนกับว่าจริงๆเข้าใจครับว่าผมเป็นลูกคนเดียวด้วย
อืม
อืมอืม
ทีนี้ก็ความหวังของคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ที่ผม แต่ จนตอนนี้ผมคิดว่าเวลาไปไหนเขาก็จะแนะนำผมว่านี่ลูกชายครับ
อ๋อลดมา
โอ้โห
ครับผม
อืม
อืม
ก็ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึก
เออ
ครับ
มันคือลูกชาย
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าความรู้สึกเนี้ยมันมีมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ
จริงๆใช
เออ
่ใช่
พ่อแม่ก็ต้องซึมซับมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะมันต้องรับไปได้โดยปริยายอะ
เห็นว่า เห็นว่าชอบเอ่อเข้าร่วมการรณรงค์เกี่ยวกับผู้หญิงข้ามเพศด้วยใช่ไหมเพราะอะไรครับ
ค่ะ เออทำประโยชน์ให้สังคมด้วยเนอะเป็นยังไงฮะ
เพราะอะไรครับ
ครับผมคือผมคิดว่าในในเรื่องของอ่าบุคคลที่เป็นคนข้ามเพศนะครับเป็นเป็นเรื่องที่ยังใหม่กับสังคมไทยแล้วก็
อืม
ยังมีอ่าไม่ว่าจะเป็นอคติหรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องความเข้าใจที่ยังไม่สังคมอาจจะยังไม่เข้าใจอะครับ
ค่ะ
ผมก็เลยอยากจะมาช่วยตรงนี้ว่าเราเราคืออะไรทำให้สังคมรับรู้อะครับ
อืม
คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้ที่คุณจะพูดว่า
จะจะถามว่าแล้วเคยมีความรู้สึกไหมว่าไม่น่าทำเลยไม่น่าแปลงเพศ
อยากกลับไปเป็น
เออเสียใจ
เลยใช
ผู้หญิง
อืม
เสียใจ
คุณจะถามอ่ย่างนั้นใช่ไหม
ไม่น่า
ใช่ค่ะ
เสียใจ
จะไม่น่าจะ ตอบว่า
ผมไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงครับผมรู้สึกดีใจด้วยซ้ำที่
โอ้
คือผมเกิดมาเป็นผู้ชายแล้วผมติดอยู่ในร่างผู้หญิง เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยมันเท่ากับว่าผมทำทุกอย่างให้ผมกลับไปเป็นผู้ชายเหมือนที่ผมควรจะเป็นตั้งแต่
อ่า
เคยเคยเคยเห็นแบบมองเฮ้ยผู้ชายคนนี้หล่อจังเลยมีมั้งมา
กำเนิดครับ ไม่ครับ
ไม่เหรอรู้สึก
คือจริงๆมันเป็นเรื่องตลกนะตอนตอนที่ผมอนุบาลเนี่ย
เออเออ เออ
ผมเคย คือตอนสมัยเด็กเรายังไม่รู้เรื่องเพศชายผู้หญิงเพศหญิง
เออเออเออ
เสร็จแล้วผมก็มองเด็กผู้ชายคนหนึ่งเฮ้ยเขาน่ารักจังเลยแต่ปรากฏว่าเขาก็ตุ้งติ้งอะครับ
โอ้ตาย
อืม
โอ้
อืม
แต่คือตอนนั้นเรายังไม่รู้เรื่องเพศไง
อ่า
เราแค่มองว่าเอ้ยคนนี้เขาน่ารักนะ
อ๋อ
แต่ชอบไปมองสาวมากกว่าอะไร
อ่า
ใช่ครับ
อย่างเงี้ย
มดดำ เดี๋ยวคุณลองปีหน้าสวนทางกับเขาดู
บ้าเหรอ
ไม่แน่ อาจจะสวยก็ได้
ตัวยังกับช้าง
เออเออเออ
ต้องขอบอกว่าล่าสุดต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ดังมากในโซเชียลมีเดียนะครับ เราเชิญเข้ามาออกรายการทุกคนควานหาตัวผู้ชายคนนี้คุณจิมมี่เนี่ย
อืม
และล่าสุดเอ่อทีมงานเพิ่งให้หนังสือทอมแอคมาให้ผมดู ปรากฏว่าเขาอยู่ในหนังสือด้วย
โอ
นะค้รับ ผู้ชายข้ามเพศนั้นมีอยู่จริงนะครับ trans male ใช้คำว่า trans male นั่นเอง
อืม
นี่น่าจะเป็น trans male ที่ดังที่สุดตอนนี้ในเมืองไทยนะครับ ขอขอบพระคุณคุณจิมมี่อีกครั้งที่แวะมา
อืมอืม คุณจิมมี่ขอบคุณ
ขอไป
ร่วมรายการของเขา
ค่ะ
ขอไปเป็นแขกในบอกเก้า
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
บ้างต่อนะฮะ
ขอบคุณนะฮะเย็นนี้ไปออก
เออ
ค่ะ
บอกเก้าก็ได้
เหมือนมาก
สวัสดีค่
นะฮะ
ขอตอน
ะ
เอาละฮะ
ไปเป็นแขกในบอกเก้าต่อแล้วกัน
ค่ะ
เออ จะได้คุยนานๆหน่อยนะ
อืม เออ